ตำใส่กันโลดเด้ ทั้งนัวใส่กัน นี่ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายหลอนมาพ้อกับพี่น้องเลยเด้อพี่น้องสิมาซุปบักเขือเด้อพี่น้องบ่ได้พ้อกันหลายมื้อหลายเว้นเลย มื้อนี้มาต้องมาซุปบักเขือนี่มีเครื่อง คือสิป่นปลาทู แล้วก็จังสิใส่เครื่อง งาชูรส พริกป่น ผักหอม น้ำปลาร้าเฮาต้มสุกนี่พี่น้อง ตัวนี้กับบักเขือก็ต้มสุกมา ต้มหน่อไม้นี่เครื่องกับกิน มักลิ้ไม้ เอ้า บาดนี้ ยายสิเตรียมลงได้บาดนี้ตำงาก่อน แล้วจังสิมาแกะปลาทูป่นใส่เด้ มาเด้อพี่น้องมากินนำกันเด้อวันนี้เด้อแซ่บๆเอาบาดนี้ปอกอันนี้ก่อน ปอกปลาทูเอาตั้งแต่เนื้อมันก่อนพี่น้อง ตำใส่ป่นใส่ กินแซ่บๆมาสู่พี่น้องมื้อนี้ กางออกซะก่อน งาม ย่านแต่กางมันรักษากางดีๆ ของกินเองเฮ็ดเองพี่น้องเอ้ย ตามธรรมชาติ เอาพริกป่นใส่ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ นะบ่เผ็ดดอกซ้ำนี่พอดีพอดีเผ็ดจักหน่อยจังแซ่บ ย่านบ่เผ็ด ตำซะก่อน สิบ่เฮ็ดแบบป่นคนเด้พี่น้องตำใส่กันโลดเด้ จังนัวใส่กัน น้ำปลาแดกใส่จักหน่อยซะก่อนพี่น้อง มันใส่หลายเด้ ใส่ให้มันนัว บ่ทันใส่เบิดเด้ ต้องเตรียมอัน ผงนัวซะก่อนพี่น้อง อ่ะ บ่หลายดอกแค่นี้เนาะ นำโดยบักเขือเด้อพี่น้องบัดนี้สัวใส่กัน นี่ เอา มันเข้ากัน ให้มันแหลกคัก ขอซ้ำหนึ่ง เอาวันนี้ เอาน้ำปลาร้าใส่อีกก่อนพี่น้อง น้ำปลาร้าต้มสุกเด้พี่น้องนี่ก็ปลาแดกบ้านเฮาเด้ ตัวนี้ผักหอมใส่ลงไป ไข่สิสำเร็จแล้วเด้อพี่น้อง เดี๋ยวก่อนเด้อ ซีมเบิ่งก่อนจักหน่อยพี่น้อง มันจางให้มันเค็ม อีกจักหน่อยอีกจักหน่อย น้ำปลาใส่ก่อน นัวดีเข้าไปใส่ปลาทู นี่ เรียบร้อยพี่น้อง เป็นจะแซ่บคัก
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่หูสู่คนนะครับ เอาเรียบร้อยพี่น้อง สูตรยายหลอนซุปบักเขือ แม่นบ่แม่
แม่น
ซุปบักเขือใส่ป่นปลาทูพี่น้อง แต่ว่าบ้านเฮาเอิ้นเนี่ยนบักเขือแม่นบ่
เออบ้านเฮาเอิ้นเนี่ยนบักเขือ
เออเขาเอิ้นเนียน มาพี่น้องข้าวเหนียวฮ้อนๆคือเก่าพี่น้อง เอาแม่กินกับ ต้มหน่อไม้พี่น้องต้มหน่อไม้กับ
มาเด้อพี่น้องเรียบร้อย
ต้มหน่อไม้กับ
มากินนำกันเด้อบัดนี้
บักลิ้นฟ้าพี่น้องบักลิ้นฟ้า ลิ้นฟ้านะได้อยู่ใบอยู่ขางไหมเนาะ เอามีอันนี้พร้อมตัวนี้ มีปลาแห้งมาได้พี่น้อง
โอ้ยมี ทอดปลาแห้งเด้อนั่น
ทอดปลาแห้งพร้อมใหญ่ปะเอา
ทอดปลาทู โอ้บ่แม่นปลาทูอยู่บ่
โอ้ปลาทูจะได้เป็นแนวนั้น
นี่หยัง
นี่ปลาทูบ่นี่
ปลาจังซั่น เออปลาทูน้อย
<laughs> บ่แม่นพี่น้องปลาหวาน
โอ้ว่าปลาทูปลาหวาน
ยายก็ลงหน้าลงหลังพี่น้องเฒ่าแล้วเอาแม่กินเลยเนี่ย
มาเด้อเด้อพี่น้องกินนำกันเด้อแซ่บๆพุ่นน่ะตุ้ยคำบักใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ บักใหญ่นึงบ่พี่น้อง เป็นจังได แซ่บบ่บัดนี้
สุดยอดคือใบอ่อนเลยพี่น้องเอ้ย
แซ่บของแท้เลยมัน
เอาผักหอมใส่ก่อนบัดนี้ บ่แม่นลืมเด้ ตั้งใส่ตอนสิกินบัดนี้ แซ่บบ่ ว่ามันสุดยอดคือใบอ่อนอยู่เด้ขนาดนี้เฮ็ดคำเขาสิ คือบวงแน่พี่น้อง
กินปลาทูยายหลอนกัน
นี่
<laughs>
บ้าว่ามันสุดยอดอยู่แล้วพี่น้องเอ้ยคำนี้ไงโอ้ย ไงเอา ตกไปเลย <laughs> นี่วะเนี่ย
คุยเอา
แซ่บไปเลยพี่น้อง
เนี่ยนบักเขือบ้านเฮาพี่น้อง มันเล่นจ้างเสืออะไรไหมเนาะ นี่แม่อยู่เนี่ย ดอกผัก ห่างหายไปโดนพี่น้องเมนูบ้านเฮา ตุ๋ยข้าวเหนียวมันต้องคักเนาะ ปลาหวาน ทอดปลาหวานพร้อม
แนวนี้จังถืกใจยายเด้อพี่น้องเอ้ย บรรยากาศดีๆ
ตุ๋ยเอา
อากาศเย็นๆ ตุ้ยคักๆ เอาจนคำเขาหัก
อาหารบ้านๆเมนูบ้านๆเฮาพี่น้องสุดยอดแล้วล่ะ มันลูกน้องอยู่ข้างหลังพี่น้อง ลูกน้องยังหลอนอยู่ข้างหลัง <laughs> ลูกน้องเพิ่น
บ่ได้กินเหิงเด้อ ปีสองปีเหรอ บ่ได้กินนี่
มัน 2 ปีแล้ว มันกินหลายเดือนเลยพี่น้องแต่ว่าบ่ได้ลงคลิปเทื่อกินอยู่แต่ว่าบ่ได้เอาลงคลิปนะครับเนาะ บ่ได้เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเทื่อ
แม่นอยู่
บางคนมองข้ามเด้เมนูบ้านๆ มันแซ่บเด้อ อย่ามองข้ามเมนูบ้านเฮา
เขาสิว่าอาหารชั้นต่ำบ่จักแล้ว
โอ้ยไว้บาดอก
คือบ่ถามว่ามันเป็นหยังคือว่าชั้นต่ำ
เรียกว่าชั้นต่ำ ใช่ไหม
<coughs> มันอยู่ดินนี่แหละ
มะเขือบ่
มะเขือมันอยู่ต่ำ
อา <laughs> หารชั้นต่ำ
อาหารชั้นสูงก็คือไข่มดแดง คนสิมองข้ามตลอดนะบักซุปบักเขือนี่บ่มีผู้กินดอก
นี่แหละแนวแซ่บปานเฮา เฮ็ดสูตรบ้านเฮามันก็สุดยอดแล้วพี่น้อง เอาตุ๋ยมัน
ขอโทษขออภัยพี่น้อง เฮ็ดเองกินเอง โอ้ ไว้เดี๋ยวบ่วงสดแล้วบ่ถึงใจ
ตุ๋ยเอาคักแล้วแม่ น้อยหลายหนึ่ง
แล้วยังว่ามันบ่ถึงใจเอาบ่วงมาสด ใส่สะระแหน่ลงไปเด้อ
ผู้ใดพาสดป่นบักเขือ ซุปบักเขือ เอาบ่วงอ่ะ
โอ้ยไผพาสดแล้วจะสองเลยสิสด <laughs> มันบ่ได้หลายแล้ว
เออสดเอาแหละ
คำใหญ่เนาะๆตัว
คำใหญ่ยังแซ่บ
แม่น บ่เต็มปากบ่แซ่บเลย
ปลาแห้งปลาแห้งทอดเนี่ย เนาะ ตัวเดียวครับพ่อนะ เสียงรถไถพี่น้องอยู่ข้างๆ <laughs> นี่แหละอาหาร เพื่อสุขภาพเรา กินแบบนี้มันยังสุกมันยังครบห้าหมู่
เออ ขายหอนหาพุ่นแล้วนี่บ่ว่าแต่หา
กายหนามเนาะ ใหญ่ คิดฮอดเป็น เฒ่าพ่อ เนาะ แต่พ่อมันมักๆแน่นอนเนาะ จำคำเขาง่ายๆนะพี่น้องโอ้ยคิดฮอดบ่มีโอกาสได้กินข้าวนำเพิ่นแบบนี้จักเทื่อ
ย้อนหลังมาอีกแล้วน้ำตาไหล
<laughs> อดีตพี่น้องเอ้ยสู้ได้อยู่ก็สู้กันไปครับ ดูแลคนที่อยู่กับพ่อแล้วเนาะ
ให้มีอายุยาวก็อยู่ไป
เอานี่ตุ้ยใส่คือแซ่บเด้อวะ แซ่บ กินกับบ่ได้ไหม้เผาพี่น้อง รอบนี้เผา มันยังยำอ่อนใหญ่วะ แต่ผมจะกินดิบเลย
ไปอ่ะไปอ่ะ
มันยังกรอบดีนะ แต่ว่าใหญ่มาเผาเอาวะถึง มักไผของมันพี่น้องเอ้ย
ก็มันแขวบ่ดีก็เลยเว้าไปเถอะ
<laughs>
แต่ความจริงคันสิแซ่บ ก็กัดเป็นหน่วยนะมันแซ่บกัดปวดๆอยู่เนาะ แซ่บบ่ค่อยดีเป็นพี่น้อง
ไปกินมาอิ่มไหมนะ น้องอิ่มแม่ ต้นไม้เข้ากันเนาะ
จนล้นถ้วยแป๊ะๆพี่น้องเอ้ย
<laughs> หลายขนาด นี่ นี่เนาะ
แซ่บอีหลีเนาะ <laughs>
เกือบเบิด
นี่มันยังเป็นของแซ่บคัก <laughs> แน่นอน พี่น้องเอ้ยอาหารบ้านเฮา นานๆทีเทื่อนึง สิแซ่บของสัน
อย่ามองข้ามไม่แม่เนาะ อย่ามองข้ามเลยพี่น้องอาหารเนี่ยนะ
มีงานยังอยากอยู่เย็น
หยัง
ออมผักขี้เหล็กใส่ เอ็นเปื่อยๆ
อิ่มอ่ะ มันอิ่มอ่ะ
สดกินตาดิบตาล่อ สดกินจนตาดิบตาล่อว่าซั่นดอกอัน ออมผักขี้เหล็ก
เอาพี่น้อง อิ่มพอดีพี่น้อง กะกินบ่เบิดก็จะว่ากันเนาะบ่แต่ว่าบ่เบิดก็ยังน้อยพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่องฮ่องป่ง Channel นะครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามทุกซับสไครบ์นะครับ ผู้ใดเข้าเบิ่งก็อย่าลืมกดติดตามกดซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์นำแน่เพื่อเป็นกำลังใจฮ่องป่งกับยายหลอนเฮ็ดคลิปดีนะครับเนาะ ก็ได้ซุปบักเขือใส่ป่นปลาทู แต่บ้านเฮาสิเอิ้นบ้านผมสิเอิ้นว่าเนี่ยนบักเขือพี่น้องใส่ป่นปลาทูเนาะกับต้มหน่อไม้เข้ากันดีเมนูเพื่อสุขภาพนะครับ
<laughs>
เอากับผู้ใดมาเบิ่งก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองคิดสิ่งใดก็ให้ได้สิ่งนั้นนะพี่น้องเด้อโชคดีมีชัยทุกคน เอามื้อนี้บ่มีหยังหลายพี่น้องเดี๋ยวพ้อคลิปหน้าสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ